สวัสดีครับกิตติ ThaiTime Channel ครับขอบคุณทุกคนที่ดู channel กิตตินะครับก็ เอาแบบบ้านมาฝากให้เป็นทางเลือกใน channel นะครับวันนี้ส่งทิ้งทวนก่อนสิ้นปี 2566 ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอีกไม่กี่วันแล้วครับ 2567 ครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้มาฝากเพื่อนๆอีกหลังครับของนายกอบต.จรูนครับส่งอีกแล้วครับวันนี้มาส่งที่โอ้ถือว่าริมนี่ให้ดูฮะ ริมแม่น้ำนะครับแม่น้ำท่าจีนอยู่นี่ฮะเจ้าของบ้านน่ารักด้วยคุยกับกิติเสียดายอย่างเดียวฮะไม่ยอมออกกล้องเสียดายโอเคไม่เป็นไรนะครับเอาความจริงใจแล้วกันส่งทีส่งบ่อยส่งรัวๆเหมือนกันครับแต่ไม่ค่อยไปถ่ายบ่อยนะครับไม่ค่อยคือหลังเล็กนะนายกบอกไม่ต้องไปดีกว่านะโปรโมทหลังใหญ่ไปเลยวันนี้อีกหลังนะครับ63ตารางเมตรบวกอีกซุ้มบันได 7.5 ตารางเมตรท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบ้านดีกว่ากิติขอบคุณมากนะครับที่ดู channel กิติครับ วันนี้ออกแบบบ้านทรง เรียกว่าทรงจั่วแล้วกันแต่ผสมผสานนะฮะนะคล้ายๆบาหลีก็ถือว่าโอเคอยู่เอาจั่วแล้วกันท่านผู้ชมนะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับแต่เอาเป็นว่าเอามาดูผลงานของนายกดีกว่าครับหลังนี้ฮะหันหน้าไปทางทิศ ตะวันออกท่านผู้ชมนะฮะ หลังบ้านก็ไปทิศตะวันตก นะฮะ ฝั่งด้านข้าง นู่นลงใต้เลยครับมีแม่น้ำท่าจีนอยู่นู่นนะท่านผู้ชมนะฮะ ยกสูงเสาหน้า8จัดหนักอีกแล้วครับเดี๋ยวนี้นายกเนี่ยเขาให้หน้า8นะท่านผู้ชมมีหน้า8หน้า9เสากลมหน้า10ก็มีท่านผู้ชมอยู่ที่ข้อมูล ที่ลูกค้าตกลงกันนะฮะแต่เสาหน้า6เอาไม่เอามาใช้ยกเว้นซุ้มบันไดนี่ซุ้มบันไดนะนี่ใช้เสาหน้า6จริงๆครับเสาหน้า8ยกสูง2เมตร20ขานคู่ฝาเฟียมนะฮะหลังใหญ่อีกแล้วครับ63ตารางเมตรบวก 7.5 ตารางเมตรซุ้มบันไดครับฝาเฟียมนะท่านผู้ชมนะนายกอบตนี่ทำฝาเฟียมหมดเลยนะครับบ้านหลังนี้ถือว่าสวยนะท่านผู้ชมนะครับมี1ซุ้มบันไดนะครับ 7.5 มีระเบียงอีกนะครับ3คูณ7 เมตรนะครับแล้วก็มีห้องรับแขก3คูณ7เมตรห้องนอน2ห้องฮะแบ่งหารออกมาครึ่งหนึ่งก็เหลือ 3.5คูณ3เมตรครับท่านผู้ชมฝั่งด้านข้างของตัวบ้านนะฮะระเบียงครับนั่งมองดูแม่น้ำเวลาน้ำน้ำขึ้นนะผมว่าได้ธรรมชาติเลยผมชอบมากเวลาน้ำเยอะนะฮะนะบ้านหลังนี้ก็ยกสูงขึ้นมาเนี่ยยกฐานสูงขึ้นมาแบบหนีน้ำปี54พี่บนตรีบอก <laughs> ก็เสบอนิดหน่อยนะครับก็โอเคครับไม่เป็นไรฮะธรรมชาติดีครับนี่คือบ้านอีกหลังหนึ่งที่นายกอบต.จรูนน้องแอนครับเพิ่งกลับไปครับวันนี้ให้กิติมารีวิวฝากเพื่อนๆส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ2567 ไม่กี่วันแล้วก็จะขึ้นแล้วครับ นี่ท่านผู้ชมสวยไหมนะคิดจะซื้อบ้านยกให้นายกนะลองมาดูครับเสาทรงซุ้ม บันไดก็มีไฟตะเกียงนะ ไฟตะเกียงไว้2ดวงนี่จัดให้เลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูฝั่งด้านข้างบ้านนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างบ้านหลังนี้พอที่จะลูกค้าพอที่จะตัดสินใจซื้อโครงการของนายกอบต.จรูญได้ไหมอันนี้ไม่ว่านะฮะซื้อโครงการไหนกิตติไม่ว่าครับแต่จะหาแบบบ้านมาไว้ใน channel ให้มากที่สุด นายกอบต.จรูญเนี่ยส่งทีส่งบ่อยส่งรัวๆช่วงหลังไม่ได้ถ่ายแต่หลังใหญ่นะท่านผู้ชมหลังเล็กๆนายกบอกไม่ต้องไปก็ได้จริงๆก็อยากไปอยู่มันก็ไม่เรียกใช้ไม่รู้จะว่าไงเสียดายนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผลงานฝากไว้เยอะมากหลายคลิปวิดีโอแล้ว นะฮะฝั่งด้านหลังของตัวบ้านนะ ก็จะมีบานประตูเปิดมาข้างหลังด้วย โอ้โหมาดูฐานล่างบ้างนะฮะท่านผู้ชมการวางรอดวางเสนะครับมีการกลึงเส มีการกลึงเสาขอบของรอดนะท่านผู้ชมเป็นการคู่นะฮะคานคู่นะครับแล้วก็ รอดก็เป็นการวางที โอ้โหวางทีก็ถือว่าความคงทนนี้หายห่วงเลยนะครับนี่คือฐานล่างของบ้านนายกอบต.จรูญส่งให้ลูกค้าอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทขอรีวิวซ้ำนะท่านผู้ชมสวย นะสวยขอรีวิวซ้ำเพื่อนๆจะได้ไม่ลืมโครงการของนายกอบต.จรูญนะครับนี่ฝั่งด้านข้างด้านขวานะฮะด้านขวาถือว่าด้านขวาของตัวบ้านนะ ขวาก็คือฝาของกิตติหันหน้าเข้าหาตัวบ้านนะท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะโอเคครับมีหยดน้ำล้อมรอบหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนเกรด A ฮะก็ใช้เกรด A ฮะเพราะว่าเอาใจลูกค้าครับนะส่วนรายละเอียดนะฮะปลีกย่อยนะครับทุกอย่างนี่ต้องคุยกับโครงการนะครับเวลาดูคลิปของกิตติอย่าลืมนะไม่ต้องเกรงใจโครงการเลยนะ ต่อรองได้เลยครับรับรองต่อดีๆนี่นายกให้ <laughs> นายกให้แน่นอนนะครับใช้ความสามารถลูกค้าครับผมแค่ชี้เป้าซื้อบ้านชี้เป้าโครงการที่จะซื้อบ้านน็อคดาวน์แค่นั้นเอง ใหญ่เกินความเป็นบ้านน็อคดาวน์มาดูบันไดทางขึ้นนะครับทำเป็น2ช่วงนะช่วงละ5ขั้นบันไดนะฮะลงเลขคี่นะฮะท่านผู้ชม บานประตูปิดเปิดนะครับปิดเปิดนะฮะ กันน้องหมาตัวเล็ก บานเล็กนะฮะอันนี้คือก็ทำเพื่อกันน้องหมานะครับแต่ถ้าลูกค้าอยาก <laughs> ให้น้องหมาอยู่บนบ้านอันนี้อยู่ที่ลูกค้านะฮะท่านผู้ชมมีบางขั้นด้วยนะฮะความกว้าง1.20 เมตรนะครับไม้ที่ใช้มีไม้เต็งไม้แดงไม้ประดู่ไม้มะค่ารวมนะฮะบอกก่อนนะครับนี่คือไม้มะค่าแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่ไม้มะค่าแล้วนะฮะก็มีไม้ประดู่ด้วยฮะสีอ่อนๆสีสวยเนี่ยนะไม้ประดู่แต่ว่าโอ้โหพวกนี้ 3-4 ตัวเนี่ยเป็นไม้ที่หรือว่าราคาสูงพวกนี้เป็นไม้เก่านะท่านผู้ชมเอามาทำใหม่นะครับไม้เก่านะครับแต่ก็เลือกเกรด A มาทำนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับไม่ใช่เลือกไม้เกรด B เกรด C ไม้เกรด B เกรด C นี่ทำให้ฟืนนะทำกระท่อมเล่นๆมานั่งเล่นๆได้ฮะแต่ไม้เกรด A เนี่ยทางนายกอบต.จรูญเนี่ยเอามาทำบ้านน็อคดาวน์นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นไม้ใหม่เนี่ยราคาก็จะสูง นะราคาก็สูงไม้ใหม่ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวมั่งเวลาการเวลามันผ่านไปนะครับ คนสมัยก่อนสร้างบ้านก็ใช้ไม้ใหม่นั่นแหละนะฮะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแต่ว่าเวลามาทำใหม่แปรรูปใหม่ทำใหม่เวลาใช้งานไปแล้วมันก็จะอยู่สภาพเดิมนะครับมันคือมันผ่านการหดการบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวมาแล้วนะเพราะฉะนั้นสบายใจได้รับรองว่าแน่นอนไม้เก่าขั้นบันไดวนขวาครับท่านผู้ชมขึ้นมาถึงก็จะมีอะไรฮะบานประตูปิดเปิดนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะให้ดูปิดเปิดทำไมกันตรงนี้ทางขึ้นบันไดก็คือเอาเพื่อความชัวร์ความปลอดภัยจะเวลานอนเขาสบายสบายใจเนี่ยผมปิดประตูให้ดูนะ ผมปิดประตูให้ดูนะฮะอ้าวนี่คือบานประตูปิดเปิดความสูงประมาณ2 เมตรท่านผู้ชมเป็นบานฟักนะฮะไม่มีเล่นกระจกเล่นกระจกก็คือหน้าต่างนะครับหน้าต่างเปิดเพื่อความโปร่งโล่งนะฮะนี่คือลักษณะการทำบ้านของนายกอบต.จรูญครับต้องเน้นเลยว่าบ้านของโครงการไหน <laughs> โอเคครับ3 คูณ 7นะครับคือระเบียง3 คูณ 7คือระเบียงนะฮะระเบียงที่จะนั่งโอ้โหตรงนี้รับแขกได้เยอะเลยวางโต๊ะ โต๊ะแล้วก็รับประทานนั่งกินโอ้โหกินกาแฟกินน้ำชาเนี่ยโอ้แล้วมอง นู่นมองโน่นมองแม่น้ำท่าจีนโอ้โหบรรยากาศบ้านหลังนี้สวยมากๆอยู่ริมน้ำท่านผู้ชม ก็ลองดูครับนะฮะนี่ลักษณะการทำผมก็พยายามถ่ายช้าๆให้เห็นนะให้ดูนะครับอ่ะดูใจคาบ้านนะฮะยื่นออกมาประมาณ 60-70 เซนนะท่านผู้ชมประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตีแบบข้าวบางใบเอียงตามชันทันตีฝ้าเพดานนะท่านผู้ชมแล้วก็มีหยดน้ำล้อมรอบของตัวบ้านนะครับนี่คือลักษณะของระเบียงนะฮะ3 คูณ 7มีมานั่งยื่นออกไปด้านข้างประมาณสัก50 เซนนะท่านผู้ชมพนักพิงยื่นออกประมาณ50 เซนนะครับแต่เวลาเรานั่งนะอยู่ในตัว แนวเสาของตัวห้องตัวบ้านนะครับอย่าเข้าใจผิดอ่ะมาดูห้องรับแขกต่อครับห้องรับแขกมีบานประตูอยู่2แบบให้เลือกนะครับอ่ะช่องนี้เป็นบานประตูแบบสไลด์นะฮะ สไลด์ลูกฟักนะฮะท่านผู้ชมโลหะเกรด A นะฮะที่จับเนี่ยโลหะเกรด A นี่ท่านผู้ชมดูนะฮะนี่คือบานสไลด์นะครับความสูงประมาณ2 เมตรนะฮะอาจจะ2 เมตร 10นะฮะ2 เมตร 10ตรงนี้นะครับกิติก็บอกว่าประมาณ2 เมตรรายละเอียดคุยกับเจ้าของโครงการนะบอกก่อนนะเราสามารถกระเถิบจำนวน กว้างสูงขึ้นได้นะครับช่องที่2ครับเป็นบานหน้าถังครับบานหน้าถังจะพูดศัพท์ โบราณนิดนึงแต่จริงๆก็คือบานเฟี้ยมบานพับนี่แหละท่านผู้ชม บานพับเนี่ยมันมีข้อดียังไงครับข้อดีเวลาเราพับเนี่ยมันสามารถพับเปิดได้หมดตั้งความกว้าง3 เมตร 50มันดูว่าห้องโถงกว้างขวางนะครับ นี่ห้องรับแขกหรือว่าห้องโถงแล้วแต่เรียกลูกค้าจะเรียกไงก็ได้นะกิติพับไปดูนะฮะนี่ท่านผู้ชมใช้มือดันนะตอนนี้สีมันยังใหม่อยู่นะครับอาจจะฝืดนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวรับรองเลยนี่เห็นไหมมันเด้งออกได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องล็อกไว้โอเคนี่คือห้องรับแขกเป็นห้องโถงความกว้างก็ 7 เมตร ลึก 3 เมตร7คูณ3ก็7 3 21นะท่านผู้ชมห้องรับแขกนะนี่ลักษณะบรรยากาศของตัวห้องรับแขกนะครับ3คูณ7นะฮะฝ้าเพดานตีคล้ายๆท้องเรือนะครับคนก็ต้องการเป็นหลุมเป็นเหลี่ยมเป็นดาวเป็นแปดเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมคุยกันนะฮะคุยนอกรอบนะฮะไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้ทุกรูปแบบนะฮะหน้าต่างก็เป็นบานเขาเรียกบานวีโก้นะครับฝั่งนู้นก็มีบานประตูเปิดไปห้องน้ำห้องครัวสำหรับที่ลูกค้าจะต่อเติมครับนะครับนี่3คูณ7ไม้แผ่นเดียวโอ้โหยาวนะฮะมีบางแผ่นต่อบอกก่อนมีบางแผ่นต่อเพราะว่า นะ ทำเป็นมันจำเป็นว่ามัน7 เมตรอะแล้วไม้นี่เขาใช้ไม้เต็งไม้แดงไม้ประดู่ไม้มะค่า 3-4 ตัวเนี่ยครับท่านผู้ชมนี่คือห้องรับแขกใหญ่มากๆ21 ตารางเมตร 2 ห้องนอนห้องนอนที่ 1 บานประตูเป็นบานประตูปิดเปิดคือบานประตูลูกบิดนะท่านผู้ชมนะฮะไม่ใช่สไลด์นะความสูงประมาณ2 เมตรนะฮะ2 ห้องนอนก็แล้วแต่ลูกหลานนอนห้องหนึ่งคุณพ่อคุณแม่เจ้าของบ้านอ่ะลูกค้านอนห้องหนึ่งนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะฮะห้องนี้3 เมตร 50คูณ3 เมตรนะครับหน้าต่างบานวีโก้นะฮะคือ ลักษณะ ก็เล่นด้วยกระจกนะฮะกระจกสีปิดเปิดอย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม นะแล้วก็ลงกรอนกรอนเบิร์นกรอนล่างครับไม่ใช่บานเกี่ยวนะเวลาใช้ก็มันดูเหมือนฝืดก็คือเขาทำแบบนี้ให้มันตึงๆนะฮะนะฮะไม่หลวมมันก็สามารถอยู่ตามที่เราดันไป90 องศานะฮะเปิดได้90 องศาแต่ละบานนะท่านผู้ชมโอเคครับนี่คือลักษณะของห้องนอนห้องที่1เราไปดูห้องนอนที่2ครับห้องนอนที่2ก็เหมือนกันครับก็ลักษณะทำเหมือนกันครับพื้นที่ก็เท่ากันครับ3คูณ3เมตร50คูณ3เมตรนะครับ3เมตรคูณ3เมตร50นะครับก็ถือว่าโอเคกว้างขวางหน้าต่างเหมือนกันครับ ตีฝ้าเพดานก็เหมือนกันคือตีแนวเรียบค่าบางใบนะท่านผู้ชมนี่คือโครงการของนายกอบต.จรูนครับวันนี้ส่งอีกแล้วก่อนสิ้นปีนะครับนะฮะก่อนสิ้นปีก็กิติครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับก็ฝากผลงาน2อย่างก็คือฝากผลงานช่อง Channel ของกิติครับ ThaiTime Channel นะครับอีกช่องก็หลากหลายหาดูกันนะฮะ ThaiTime Channel กิติส่งอีกแล้วอำเภอหันคาจังหวัด ชัยนาทรีวิวรอบ2นะบอกก่อนว่าสวยขอรีวิวซ้ำวันนี้สรุปบ้านของนายกอบต.จรูนที่มาส่งให้ลูกค้าครับนะฮะก็1ซุ้มบันไดครับประมาณ3คูณ2เมตร50ผมคิดได้ที่ 7.5 ตารางเมตร1ระเบียง1ซุ้มบันได1ระเบียงใหญ่1ห้องรับแขกใหญ่2ห้องนอนท่านผู้ชมส่วนห้องน้ำและห้องครัวลูกค้าทำนอกนะฮะเนื้อที่63ตารางเมตรบวก 7.5 ตารางเมตรท่านผู้ชมนะครับก็ ถือว่าอีกหลังหนึ่งยกสูงฝาเฟียมนะฮะ โครงสร้างถือว่าโอ้โหคงทนเลย นายกอบตจรูนครับฝากผลงานนะฮะก่อนสิ้นปีส่งอีกแล้วส่งบ่อยเหมือนกันนะแต่หลังเล็กไม่ค่อยไปได้ถ่ายไม่ค่อยได้ถ่ายนายกบอกว่าไม่คุ้มค่าใช้จ่ายหรือเปล่าไม่รู้นะก็ถ่ายแต่หลังใหญ่ก็ไม่เป็นไรครับกิตติรับได้ครับก็เอามาฝากเพื่อนๆเป็นทางเลือกในการซื้อครับท่านผู้ชมคิดจะซื้อบ้านน็อคดาวน์ที่ ถือว่าเกินความเป็นบ้านน็อคดาวน์ต้องยกให้นายกอบตจรูนวันนี้กิติต้องลาก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับราคาดูใต้คลิปกดติดตามด้วยและไปดูราคาดูเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับท่านผู้ชมคิดซื้อบ้านน็อคดาวน์อย่าลืมโครงการในจังหวัดกำแพงเพชรฝากผลงานนายกอบตจรูนขอ รีวิวซ้ำขออวยพรปีใหม่นิดนึงสิ้นปีแล้วครับท่านผู้ชม 2566 จะขึ้นพ.ศ. 2567 อีกไม่กี่วันอวยพรล่วงหน้าแล้วกันขอให้มีความสุขทุกคนขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยอย่าลืมซื้อบ้านน็อคดาวน์โทรหานายกอบตจรูนครับกดติดตาม channel กิติด้วยครับThaiTime Channel วันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ